สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ พบกับช่องเสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆๆค่ะ บรรยายและใช้ภาพโดยครูเอค่ะ เหมือนเดิม อันนี้เราก็จะเดินทางไปดูรถตู้นะคะ ร้านจะอยู่ข้างๆ ธ.ก.ส. นะคะ ติดกันเลยกับตึก ธ.ก.ส. แล้วก็จะอยู่ใกล้กับตึกฌาปนกิจนะคะ ไปดูกันว่าลุงโก้เอารถตู้มาหรือยัง จะมาเปลี่ยนยางกันค่ะ สามฟรีแถมหนึ่งจริงไหม มาดูสิ นู่น ร้านมาเปิดใหม่นะคะ ส.การยางบ้านกวด ร้านดั้งเดิมเขาจะอยู่ที่อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อันนี้ร้านเปิดใหม่ ที่บ้านกวดมาเปิดใหม่เลย ชึบ วันนั้นจอดรถไว้ เฮียก็เดินมาเลยค่ะ เฮียเดินมาต้อนรับเลย วันนี้เฮียก็เดินมาต้อนรับเหมือนเดิม นี่ มาแล้ว ข้างละนอกน่าจะมีเพลงนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ เฮียค่ะ เจ้าของร้าน
โอ้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แนะนำร้านให้เฮียด้วยนะคะ
ครับผม
ค่ะ เท่าไหร่นะคะเฮีย
9,400 บาทครับ
9,400 บาท เฮียคะ เซ็นได้ไหมคะนี่
อ๋อ ได้ครับ
เฮียเพิ่งมาเปิดร้านใหม่นะคะ เปิดได้กี่เดือนแล้วคะ
2 เดือนแล้วครับผม
2 เดือนแล้ว
ครับ
ลูกค้ารู้จักเยอะหรือยังคะ
ก็หนึ่งด้วยฐานลูกค้าเก่าด้วยครับ ลูกค้าใหม่ก็ปะปนกันไปก็ถือว่าผลตอบรับดีครับ
อ๋อ ค่ะ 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 ก็ให้ลูกค้าเยอะขึ้นทุกวันนะคะเฮีย
ขอบคุณครับ
ค่ะ มาได้นะคะ ส.การยางอำเภอบ้านกวดนะคะ อีกสาขาอยู่ที่อำเภอประโคนชัยนะคะ มียางรถทุกชนิดเลยนะคะ ยางเยอะมากเลย เดินเข้าไปใกล้ไม่ได้ค่ะ เสียงเพลง <laughs> สวัสดีค่ะพี่โก้
ขับรถกินยาง
ขับรถกินยาง คนอะไรกินยางรถ
กินยาง 2 ปีเองเปลี่ยนเนาะ
เออ 2 ปี
โอ้ เปลี่ยน ยางนี่
เออ
มันไปไม่ไหวแล้ว มันเห็นลวดแล้ว
<laughs>
ก็เลยโทรหา
ค่ะ นี่แหละ นี่แหละ เราต้องเอาความปลอดภัยของเด็กๆ ไว้ก่อนเนาะ มีแต่ลูกเราเลยนะลุง
ใช่
มีแต่ลูกแต่หลานเราเลย เต็มรถเลย
ลูกหลานเลยอันตราย
อันตราย อันตราย เป็นห่วงลูก เป็นห่วงหลานนะคะ เต็มรถเลย ผู้ปกครองหายห่วงค่ะ เนาะ นั่งรถคันลุงโก้ ลุงจอดเซเว่น จอด ลุง KFC ไป
ไปทุกที่
ไปทุกที่ที่เด็กๆ เรียกร้อง หนุ่มๆ พนักงาน เอ้ย แตงกวาอยู่ในรถนั่นแหละลุง
ไม่ลง
จ้ะ จะไปตีวอลเลย์กันนะเอ เมื่อวาน โอ้โห สนุก เล่นสองเซตไม่ยอมออก แม็ก
ยังเลย ขี้เกียจไป ขัดไอ้นั้นออกจนหมด
ออกจน
ขัดตั้งแต่บ่าย
ยาง
พวกยาง พวกไอ้
เศษขนม
เออ
เออ นี่แหละรถรับเด็กๆ ก็จะมีขนม มีหมากฝรั่ง มีอะไรติดเต็มไปหมด เออ เด็กๆ ก็คู่กับขนม คะ ถอดอะไรออก
ไอ้ตัวรองมัน
ถอดตัวอะไรออกค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันที่ซ่อนขนมได้อย่างดีใช่ไหม มันยัดใต้เบาะ ใต้เบาะ ใต้เบาะ มันก็ลงมากองช่องนี้ใช่ไหมลุง
เวลาดูดฝุ่นเราก็ดูดข้างบนมันไม่
นั่นแหละ เออ มันก็ไม่ออก อ่ะ ถอดเลยค่ะลุง ถอดเลย เฮียบอกว่าอยากจะถมขึ้นให้สูงกว่านี้อีก
ใช่ครับต้องให้มันเท่ากันกับเสมอตรงนี้
ค่ะ เออ
เพราะว่าดูแล้วมัน
ธรรมดาครับ
มัน
อันนี้มันต่ำ
ไม่พอครับ
อันนี้ซื้อเลยเหรอครับ
เช่า
อ๋อ เราเช่าเขา แต่เราก็อยากทำให้มันอันนี้เลย
ก็ยางมันยาวครับ ก็เลย
อ๋อ ค่ะ
ไหนๆ ทำแล้วก็
ค่ะ
เต็มที่ครับเต็มระบบ
ค่ะ เฮียเช่าไว้กี่ปีคะนี่
10 ปีครับ
10 ปี โอ้ อยู่ยาว เราอยู่ยาวค่ะ ถ้าเรางั้นเราก็ต่อสัญญาอีกเนาะค่ะเฮีย
ใช่
ถ้ามัน
เพราะว่าหนึ่งเก็บของ สองเผื่อรถพวก 10 ล้อ เผื่อทำ
อ๋อ ค่ะค่ะ
รถใหญ่
ค่ะ
แล้วก็ห้องแอร์ ห้องฟิล์มเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าโปรเจกต์ปีหน้าต้นปีก็แอร์ฟิล์ม
อ๋อ
100% ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้ มีหม่องแล้ว มีแรงอีกแล้วบัดนี้เฮา มีแรงอีกแล้ว ได้มาอุดหนุนเฮีย ค่ะ
ครับ ยินดีครับผม ยินดี
ค่ะ
ตามสบายเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่เวลารถเข้ามาจอด
ยางใหม่ ยางเปอร์เซ็นต์มีครบครับ
อ๋อ นี่ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ยางเปอร์เซ็นต์มี
เริ่มต้นจากเส้นละ 300 บาท
300
ครับ เริ่มต้นครับ
อ๋อ เริ่มต้น 300 บาท
ตามสภาพ
ตามสภาพ นี่ ยางเปอร์เซ็นต์มี ยางใหม่เพียบนะคะ โอ้ เพียบเลย โกดังใหญ่มากนะคะ แล้วแต่แม่นบ่ อันเก่ากลับบ้านก็ได้แม่นบ่
ครับ
อ๋อ อันเก่ากลับบ้านก็ได้แล้วแต่เพิ่นว่า เพื่อลุงโก้ได้ใส่ ให้ลุงโก้เอากลับบ้าน
เอาไปปลูกต้นไม้ก็ได้ครับ
เออ ไปปลูก
สวย
เนาะ ไปปลูกต้นไม้ก็ได้ ใส่ดินลงไปเนาะ ก็อุ้มน้ำให้เราด้วยเด้ เนี่ย นี่ มาแนะนำร้านใหม่กันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยตินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ